สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อแม่ฉันเมารถจะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย นี่คุณลูกเสร็จหรือยังเนี่ย วันนี้เราจะไปเที่ยวกันนะ ตื่นสายจริงๆเลย คุณก็ไปตามนางสิ ไม่รู้ว่านางทำอะไรอยู่ เคเดี๋ยวผมขึ้นไปตามแป๊บ ไปเที่ยวนี่นั่งรถอะไรไปอ่ะ รถกระบะไงรถเก๋งก็มีอ่ะ อ๋อ ทำไมอ่ะ มีอะไรเปล่า ทำไมถึงถาม ปกติฉันนั่งรถโดยสารไปอ่ะคุณ นั่งรถโดยสารไปคนมันเยอะมันแออัดมันไม่เป็นส่วนตัว นั่งรถส่วนตัวเราไปก็ได้ โอเคเดี๋ยวผมไปตามรูปแป๊บ เดี๋ยวไปถึงเดี๋ยวมันจะค่ำ เฮ้ยแล้วจะขึ้นได้ไหมเนี่ยทีนี้ ได้ ลูกเสร็จหรือยังอะเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วทำไมไม่ลงไป คนเขารอตั้งนาน กินน้ำอยู่ไม่เห็นเหรอพ่อ ลงไปลงไปเร็วๆๆรีบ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 ไปถึงเดี๋ยวมันก็ค่ำเดี๋ยวก็กลับบ้านไม่ได้อีก กลับบ้านไม่ได้ก็นอนนู่นสิ บ้าลูกต้องไปโรงเรียน ลาวันหนึ่งจะเป็นไรไป ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าเกิดลาครูก็หักคะแนนสิ ลานะไม่ใช่ขาด พ่อกับแม่ไม่ลาให้ไงมันก็เลยขึ้นขาด อ้าว แบบนี้ก็ได้ล่อ นั่งรถไป นั่งรถเลยไปดีอะขับรถเลยไปดี รถตู้ดีกว่าค่ะพ่อสะดวกสบายดีหนูจะได้นอนด้วย เค กลิ่นรถเหม็นจังเลยคุณ เหม็นล่อ ผมว่าไม่น่าเหม็นนะ ผมก็ฉีดน้ำหอมมาอยู่ เหม็นน่ะ ฉันไม่ชอบกลิ่นนี้เลยอะคุณ ได้กลิ่นแล้วจะอ้วกอะ ไม่อย่าคุณอย่านะ จะอ้วกก็บอกผมอย่ามาอ้วกใส่รถผม ผมรักรถเลยนะ พ่อรักรถมากกว่ารักแม่เหรอคะ ใช่แล้วเฮ้ ไม่ใช่ โอ้ยคุณขับรถอะไรเนี่ย อึ้งแป๊บ ตกมาจากบนนั้นเลยเหรอวะ ได้ไงโคตรเจ๋งอะ ไปต่อไปต่อ ไปต่อต่อก็ต่อยสิ อ้าว ชิเป่งแล้วไง คุณรถติดแล้วทำไงอะ ทำใจแล้วไปต่อคุณเร็วๆ เดี๋ยวไปเที่ยวก็แบบ ไปไม่ครบที่อีกอะ ขึ้นขึ้นขึ้นปะปะปะรถออกได้ละ มันติดน่ะ มันติดอะไรไม่รู้อะ ฉันก็ว่างั้นแหละติดอะไรไม่รู้ ไปทางไหนวะ ไปทางนี้ไปทางนี้ คุณจะไปเที่ยวที่ไหนคุณก็ไปทางนั้นสิขึ้นเขามันอยู่อีกทางนึงไม่ใช่หรอ เออว่ะผมลืม ไปเที่ยวยังจะลืมทางไปเที่ยวอีกเนาะ คุณ ถ้าเกิดมีปั๊มแวะปั๊มไม่หน่อยนะไม่ไหวแล้ววะเป็นไรอะคุณฉันจะอ้วกอะเฮ้ยจะอ้วกเหรอใช่ใช่หาปั๊มให้ฉันหน่อยนะอ้วกข้างทางไม่ได้เหรอ พูดไม่ได้แล้ว เฮ้ยคุณใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวผมจะหาปั๊มให้ เฮ้ย ในเนี่ยรถฉันอย่านะคุณอย่าอ้วกใส่รถผมนะผมรักรถจะตายไป <coughs> คุณมันไม่ทันแล้ว อีว นี่คุณออกมาจากรถเลยเหม็นอ้วกชิเป๋ง นี่คุณทำบ้าแล้วของคุณเนี่ย รถผม เปื้อนหมดแล้วเนี่ยไปเช็ดอ้วกคุณเลย <coughs> แป๊บนึงฉันขออ้วกก่อน <coughs> คุณเมารถคุณไม่บอกผมเล่าฮะ ฉันขอโทษ ถ้าเกิดฉันบอกคุณว่าฉันเมารถคุณก็จะ บอกฉันคุณก็จะมาว่าฉันว่าฉันเป็นคนบ้านนอกอะดิ มันนอกบ้าอะไรล่ะคุณมาอ้วกใส่รถผมอย่างงี้นะ คุณรีบอ้วกแล้วคุณก็รีบไปเช็ดอ้วกตัวเองซะผมไม่ไปแล้วเที่ยวไม่ไปเที่ยวแล้วหมดอารมณ์ พ่อใจเย็นๆก่อนไปเก็บอ้วกตัวเองเลยไปเลย <coughs> มันก็น่าโมโหอยู่เหมือนกันนะทำไมโมโหอะไร โมโหอะไรผมฮะ เวลาคุณเมาแล้วคุณอ้วกแตกใส่ที่นอนฉันเนี่ย ฉันยังเก็บอ้วกให้คุณเลยคุณก็รู้ว่าฉันรักที่นอนแค่ไหนรักพวกของในบ้านแค่ไหนอ่ะ เงียบทำไมแล้ว ฉันควรทำยังไงดีเนี่ยให้พ่อกับแม่เลิกกัดกันสักทีฉันรู้วิธีละปวดขี้อยู่พอดีเลย ได้เวลาแผนการ คุณน่ะรับผิดชอบเลยไปเช็ดอ้วกตัวเองเลยไปไปไปผมเหม็นอ้วกคุณ แหมคุณกินเหล้าแล้วอ้วกของคุณอ่ะมันเหม็นกว่าอ้วกที่กินข้าวอีกนะฮะ โคตรเหม็นอ่ะปูดเรียบร้อย พ่อ แม่พ่อขี้แตกใส่รถด้วยอ่ะฮะไปดูดิพ่อขี้แตกในรถด้วยฉันรักรถมากแค่ไหนอ่ะคุณก็รู้ผมไปขี้แตกใส่ในรถทำไมหรือว่าลูกไปขี้ในรถ แล้วคุณอ้วกใส่รถผม มันน่าตีจริงๆเลยงั้นก็เดินกลับบ้านกันแล้วกันนะผมไปละนี่นี่แน่นี่แน่คิดดีแล้วหรอที่จะให้ฉันกับลูกเดินกลับบ้านน่ะ แม่ตีกตีกยังไม่สลบเลยตีก นี่แน่น่าโมโหจริงๆฮะ รักรถมากก็ไปอยู่กับรถเลยไปไม่ต้องมาอยู่กับฉันจริงแม่จริงตีกตีกยังไม่สลบเลยตายังลืนอยู่เลยอะ ตาไม่ลืนไม่ได้ลืมตา ตามันเหลือกมันตุยแย่แล้วมั้งนั่นน่ะเถอะขับรถกลับบ้านกันเถอะแม่รถมีขี้ ลูกไปขี้เหรอใช่ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายจ้า